สวัสดีครับ พบกับผมหมวดนิพนธ์ วันนี้เป็นวันพระ ผมขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวันพระ วันพระหรือวันธรรมสวนะ หรือวันอุโบสถ หมายถึงวันประชุมของพระพุทธศาสนิกชน เพื่อปฏิบัติธรรมทางศาสนา ในพระพุทธศาสนาประจำสัปดาห์ หรือที่เรียกกันอีกทั่วไปว่า วันธรรมสวนะ อันได้แก่วันถือศีลฟังธรรม ธรรมสวนะ หมายถึงการฟังธรรม โดยวันพระเป็นวันที่มีกำหนดตามปฏิทินชันคติ โดย1เดือนจะมีจำนวน4วัน ได้แก่วันขึ้น8ค่ำ วันขึ้น15ค่ำ วันแรม8ค่ำ วันแรม15ค่ำ หากเดือนใดเป็นเดือนขาด ถือเอาวันแรม15ค่ำ วันพระเดิมทีเป็นธรรมเนียมของนักบวชนอกพระพุทธศาสนา ที่ประชุมกันแสดงธรรมในวัน8ค่ำ 15ค่ำ ซึ่งหมายต้นพระพุทธกาล พระพุทธเจ้ายังคงไม่ได้ทรงวางระเบียบในเรื่องนี้ไว้ ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารได้เข้าเฝ้าสัมมาพระพุทธเจ้า และกราบทูลพระราชดำริของพระองค์ว่านักบวชศาสนาอื่นมีวันประชุมสนทนาเกี่ยวกับหลักธรรมคำสั่งสอนในศาสนาของเขา แต่ทว่าพระพุทธศาสนายังไม่มี พระพุทธองค์จึงทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ประชุมสนทนาธรรมและพระไตรปิฎก โดยตามพระไตรปิฎกเรียกวันพระว่าวันอุโบสถ ซึ่งตรงกับวัน8ค่ำ หรือวันอุโบสถตรงกับวัน14หรือ15ค่ำแล้วแต่กรณี หลังจากนั้นพุทธศาสนิกชนจึงถือเอาวันดังกล่าวเป็นวันธรรมสวนะสืบมา โดยจะเป็นวันสำคัญที่พระพุทธศาสนาสนิกชนจะไปประชุมฟังธรรมเทศนาจากพระสงฆ์ที่วัด ในประเทศไทยปรากฏหลักฐานว่าได้มีประเพณีวันพระตั้งแต่สมัยสุโขทัย ในวันพระในปัจจุบันคงเหลือธรรมเนียมปฏิบัติอยู่แต่เฉพาะประเทศที่นับถือศาสนาพุทธศาสนาเถรวาท เช่น ศรีลังกา พม่า ไทย ลาว และเขมร เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลวิกิพีเดีย ขอบคุณครับ